กากีนังเหรอ
เอาเลยเอาเลยเยอะกว่าเราเยอะกว่าไอ้เหี้ย
กูนะเว้ย
ไม่เยอะเว้ยมีดอะเอา
เดินได้นะไม้
ให้มันวิ่งมา
เชี่ยมันโคตรเยอะเลยสัตว์
กากีนังมีกี่คนมาเนี่ย
โอ้มาแล้วแบดกาย
แซมมันเฮียแซมมันล่า
มีลัมโบนะ
ใช่หรอ
กากีนังเหรอ
เออ
กากีนังเขากลับกลับสภาแล้วเหรอพี่
น่าจะปะ
กลับแล้วมันมีลัมโบอ่ะ
คิดถึงสองอาทิตย์ปะ
โอ้ยเฮียบาเลยสัตว์กลัวเราน่วมว่ะ
ไหวเราไหวเชื่อดิ
พี่
โคตรเยอะเลยสัตว์
ตามเบอร์เลยอ่ะ
อย่าลืม reset กันนะ มันจะไม่มีคนมาอีกเหรอวะ
ฮัลโหลยังยังยัง
ยังยังยังอีกนาทีนึงถึงจะเก็บได้อีกนาทีนึง มีเกาะใส่เกาะเลยมีเกาะใส่เกาะเลย
เพราะว่าถ้าเกิดเก็บก้มเลยเว้ยมัน
โพเกาะไอ้โพเกาะไว้เนี่ยโพเกาะไว้เนี่ย
มันห้ามเสมือนตกปูนแล้วกูปั๊มเพนมาก่อนแม่งเลยเอามาดิยังงงเหมือนกัน
ทำทรงปั๊มเพล
ถ้ามันถ้ามันหลุดมาคนเดียวเอาแม่งก่อนเลยวะ
ซีเรโนคนยัด
เอ้ยใครใครมี
ขอบคุณมากครับมิสเตอร์มิสเตอร์สุสุรายุทธขอบคุณมากครับผมสำหรับการ subscribe ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดือนที่สองขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่มีไม้ไม่เขามีไม้ผูป่ะ
มีมีพี่หลงมี
พี่หลงคนเดียวมีพี่หลงคนเดียว
ตัวปืนยิงพี่หลงนะเว้ยเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลยเยอะกว่าเราเยอะกว่าไอ้เหี้ย
กูนะเว้ยมึงหมุนขวานะอย่าไปเล่นเนินต่ำ
ใช่ใช่พยายามรีบรีบวิ่งขึ้นเนินก่อน
ไปโทษตรง
ว่ามันเอาเลยว่ะ
เอานะมันจะเอา
ก่อนได้ปูดปะล่ะ
มันไออาวุธหนักมันไม่เยอะเว้ยมีดอะเอา
เดินได้นะไม้
ให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมาเออไม้กับมือกูต้องแยกกันนะไอ้สัตว์
เล่นเนินเล่นเนิน
อย่าเข้า
โอ้ยกูโดนยิง
เหี้ยพวกเราโคตรเยอะไอ้สัตว์เหี้ย
มานี่พี่มึง
ใช่เหรอมีโอเวอร์ด้วยเหรอถ้ามีโอเวอร์
เออเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจ
พี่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 มานี่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
เออเออไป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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม้ล้มแล้วไม้ล้มแล้ว
มีคนเก็บมีคนเก็บนะ
ถอยถอยถอยมาเจ
ยังไงยังไงเราวนโอ้โหไม่เป็นไรพี่ปั๊บ
ขึ้นไปข้างบนอย่าเล่นตรงเนิน
เอ้ยซีเรียส
พี่พี่แทงหน่อยพี่แทงหน่อย
พี่ไปช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนแล้วไอ้ผู้โดนไอ้ผู้โดน
ใครตายบอก
ไปไปช่วยหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายช่วยเพื่อนหน่อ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 ย
เชี่ยโคตรเยอะเลยสัตว์โอ้โหโอ้โหเหี้ยแม่สามอันรอดยากกว่ามิเลยเชี่ยแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์
เก็บคนหนึ่งเว้ยเก็บคนหนึ่งเก็บเลยตอนเนี้ยไอ้เปียกเก็บเปียกเก็บเปียกเก็บ
ไอ้ภูซ้ำให้หน่อยตัวนั้นนะพี่เตล่า เขาตายแล้วป่ะ
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นก็จะเข้าปะฝั่งนั้น
คุมเพื่อนหน่อยเพื่อนเก็บ
คุมเพื่อนคุมไอ้เปียกกลับกลับมาตรงไอ้ดับกลับมาตรงไอ้ดับให้หมด
เพื่อนเก็บ
เขาไปชุบเขาไปชุบตามด้วยตามด้วย
ยืนบูทไปยืนบูทไปไปยืนบูทไปยืนบูทไปยืนบูทไปไปถีบก็ได้ปากมีด
ไม่ไม่ยืนบูทเลยเอาเอาเอาชัวร์เอาชัวร์ยืนยืนบูทเลยเพื่อนยืนบูทเลย โอ้ยไกลขนาดนี้ไม่ต้องตามแล้วไกลขนาดนี้ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้ว
ได้ละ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 
นิดเดียวพี่อีกใจเดียว
สบายสบายทางนั้นสบายแล้ว
ไปไปไปรวมเขามาด้วยดิรวมรวมเขาไปให้หมอรวมกองกองกัน
สวยเปียก สวยจัดเย็ดแม่ ไปรวมไปรวมตรงกลางไหมไปรวมตรงกลาง เอาไหนอะลงไหนอะ
ลงหน่อยลงหน่อย
นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวบอกก็มาเนี่ยตรงนี้นะ
หมอน่าจะยังไม่มาเปล่า
น่าจะยังไม่มาแน่เลย
น่าจะใช่
ใช่ครับพี่หมอยังไม่มา
กดเคก็ได้ครับพี่
กากีนังมีกี่คนมาเนี่ย
ผมยังงงเลยพี่ว่าทำไมมีเยอะขนาดนี้
รอรอคุยกับพี่ด้วย
ได้ครับพี่หลง
หลงเลยครับพี่
ไอ้เมิร์ก
ครับป้า
เตรียมเงินไปเล่นหมื่นหนึ่งอ่ะเตรียมเงินไปเล่นหมื่นหนึ่ง
กูด้วย
อะไรผมเหรอ
รอคุยกับป้าด้วย
ครับได้ครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, that she pay. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit. Got bitch in my life.